ตามท้องเรื่องไปแล้วเฮ้ย3หมุนยังไงลูกพ่อโอ้โหนกกันมาอีกแล้วครับ12ตัวนก12ตัวหลายไร่12ตัว480คูณ17นะครับผมแจ็คแอร์ผมบอกแล้วมันสุดปัง มาหน่อยลูกพ่อเต็ม เปรียงกรงปุงปุง
ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาพบกับ แจ็คแอดนะครับผมแจ็คแอดของเรานะครับผม ไปเลย bet 110หมุนสวยๆงามๆแจ็คแอดลูกพ่อ จัดมาจัดไปจัดมาจัดไปจัดไปจัดมา โอเคเลย มาหน่อย scatter มาตัวสุดท้ายยังไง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 โอ้โห มันดอกเราได้ลงคอนะครับผม ไปเราไปดูกันต่อครับผม สวยงามไหลไปลูกพ่อคูณ2ตอนนี้ครับเลข10โอ้ย scatter มาอีกตัวแล้วครับ free spin อ้าวเข้าเรียบร้อยเลยครับ3ตัวสวยๆงามๆ bet 100แล้วด้วย สวยงามดีครับผม10หมุนสวยๆ ตรึงตึงปึ่งโป๊ะโป๊ะโป๊ะ โอเคครับสวยงามครับนกมาอย่างนกกระปู้โอ้โหเก็บตัวคูณมาอย่างสวยงามตอนนี้อยู่ที่คูณ4นะครับตอนนี้นกคู่8ตัวนะครับผมรู้เรื่องกันนี่ โอ้โหคูณ8เข้าไปแล้วนะครับผม จัดมาโอ้ยสวยงามคูณ10แล้วครับ โอ้โหมาอีกแล้วสวยงาม คูณ13นก20ตัวนะครับผม โอ้โห800คูณ13นะครับสวยงามตามท้องเรื่องไปเลยทีเดียว เปี้ยงรางวัลก้อนโตโอ้โหรางวัล super mega ไปเลยนะครับผม จัดไปจัดไป โอเคสวยงามครับนกมาอีกแล้วน้องไงนกลูกพ่อกับเลข9โอ้ย200คูณ14รับไปเลยครับเต็มเต็ม 4,600นะครับผมไปเหลืออีก8หมุนจัดมาลูกพ่อขอเต็มเต็มกระเบื้องเรื่องกระเตื้องกระปุกกระติกกระปุกกระปู้เลยครับผม โอ้ยไปลุย14ครับผมมานกมาอีก มาเหลือ5หมุนจัดมาโอ้โหแค่นี้ผมก็จัดเต็มจัดนะโอ้โหกระทามาครับผม โอ้ยคูณ16 17โอ้โหนี่เท่าไหร่กระทารับเท่าไหร่ครับ7อันรับไปเท่าไหร่มาดูกัน เปี้ยง3360นะครับผมโอ้โหเลขสวยงามตามท้องเรื่องไปเลยเหลืออีก3หมุนยังไงลูกพ่อโอ้โหนกกันมาอีกแล้วครับ12ตัวนก12ตัวหลายใบ12ตัว480คูณ17นะครับผมแจ็คแอดผมบอกแล้วมันสุดปัง มาหน่อยลูกพ่อเต็ม เปรียงกรงปุงปุงกระกระปกปู โอ้โห งามงามเลยครับผม เหลืออีก3หมุนนะครับจัดไปแจ็คแอดลูกพ่อยังไงขอหน่อย โอ้ยังไงเหลืออีกหมุนสุดท้ายยังไงลงมา โอเคครับผมเราก็จะจบแบบสวยงามนะครับแจ็คแอลรับรางวัลก้อนโตไปเลย นี่แน่27380นะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย